องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครเพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2567 โดยในปีนี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อการพัฒนาโครงการในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดชัยนาทแบ่งเป็นโครงการหลัก 10 โครงการ โครงการย่อย 146 โครงการใน 101 ชุมชนและโรงเรียนขนาดเล็ก 25 แห่ง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และการศึกษา ในการนี้องคมนตรีได้รับฟังรายงานการขับเคลื่อนงานด้านกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยในการเสริมหนุนทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 ควบคู่ไปกับความรักผูกพันและความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยราชภัฏและเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาเข้าพบเป็นการส่วนตัวเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์ของนักศึกษา รวมทั้งประเด็นด้านสวัสดิการและการอำนวยความสะดวกของมหาวิทยาลัยเพื่อให้เกิดความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกในการวางแผนยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นพลังภูมิปัญญาของแผ่นดิน โอกาสนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบันโดยมีผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยเข้ารับฟังจำนวน 360 คน ท่านได้ร่วมอภิปรายบทสรุปแห่งแหล่งทรัพยากรในการยกระดับมหาวิทยาลัยเพื่อให้เกิดความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกในการวางแผนยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นพลังภูมิปัญญาของแผ่นดิน ต่อจากนั้นองคมนตรีได้เยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพการศึกษาของสาขาวิชาแพทย์แผนจีนที่ได้รับความร่วมมือและการรับรองจากโรงพยาบาลเหลียวหนิงสาธารณรัฐประชาชนจีนและเยี่ยมชมสาขาวิชานิเทศศาสตร์ที่มุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติให้นักศึกษามีสมรรถนะการทำงานภาคสนามได้ทันที นอกจากนั้นยังได้รับฟังการบรรยายสรุปเรื่องการยกระดับกระบวนการผลิตครูตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏที่ได้รับการยอมรับจากครุสภาและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 เพื่อสร้างครูนวัตกรทางการศึกษาที่มุ่งผลลัพธ์ที่นักเรียนและบรรยายสรุปกระบวนการยกระดับสมรรถนะภาษาอังกฤษให้แก่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม